ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวส่งรถ ห้องเย็นแบรนด์ TKS นะครับเป็นไซส์ภายใน1.9 เมตรนะครับตัวนี้ผนังแซนด์วิชน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้1.9 เมตรแอร์มือ2โคเวนะครับ เราทีมงานเราติดตั้งบิวได้สุดอยู่ที่ประมาณ-10นะครับตัวนี้ ลูกค้าถอยหัว D-Max ตัวเก่ามา ครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าข้างหน้าประกอบไปด้วยลู่ลมปรับระดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาปรับระดับ จะเอากลางขึ้นเอาต่ำลงแล้วแต่ลูกค้าครับ ส่วนตัวปีกลู่ลมเนี่ยเป็น ABS สแตนเลสหมดนะครับตัวนี้ของเราเป็นสแตนเลสหมด ไฟ LED 2 ดวงแอร์โคเวนะครับตัวนี้ เสาปั๊มอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ ราวข้างสแตนเลสฝาถังสแตนเลสบังโคลนสแตนเลส ขอเกี่ยวประตูสแตนเลสกันชนสแตนเลสครับแบรนด์ TKS ครับมีช่องเก็บรถเข็นบานพับ3ฝั่งละ3ตัว ยาง PVC สีดำพร้อมติ๊กเกอร์ซ้อนแสงครับเดี๋ยวมาดูในตู้ครับ ในตู้ก็จะเป็น LED 1 ดวงพร้อมติดตั้งราวแขวนหมูนะครับ ราวแขวนหมู2ฝั่งครับ เนี่ยครับแบรนด์ผนังอย่างนี้บางคนมองว่าเอ้ยมันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า ทีมงานเรารับประกัน confirm เลยครับ รับไปเลยครับน้ำหนัก พื้นลอนสแตนเลสครับพร้อมยึด stud ลงคานทุกตัวครับแนวเชื่อม อาร์กอนสแตนเลสยาวตลอดแนวพร้อมเก็บซีลกันน้ำให้นะครับ รับประกัน1 ปีครับตัวนี้เป็นแอร์มือสอง ม่านจะเป็นม่านสไลด์นะครับ ม่านสไลด์ โอเคครับดูรอบๆ ครับทำสีผนังด้านนอกจะไม่มีรอยต่อครับแล้วก็จะใช้ไปเลยครับไม่มีวันแตก รับประกันแน่นอนแตกเข้ามาซ่อมฟรีเลยแต่ไม่มีแน่นอน ครับ เรียบร้อยเตรียมส่งมอบ ขอบคุณครับ